ด่วนโค้งสุดท้ายของฝน ฝนสั่งฟ้า ฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนอง ตกหนักกระหน่ำก่อนอำลาหน้าฝนปี หกแปด ปีรากาศเรามาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ด้วยพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยง ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ รวมถึงแนวโน้มลมกระโชกแรงจากลมหนาวที่จะพัดเข้ามาปกคลุม ชุดต่อไปจะเริ่มวันไหนบ้าง อุณหภูมิจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังกันนะครับ โค้งสุดท้ายของฝนแล้วนะครับ เป็นช่วงของฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนอง ฝนตกกระหน่ำ ฝนตกชุกในช่วงนี้ก่อนอำลาหน้าฝนสุดท้ายของปี หกแปด นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ทิศทางลมจะมีความแปรปรวนนะครับ ลมหนาวยังไม่เริ่มพัดเข้ามาอย่างชัดเจน จึงมีความแปรปรวนจากลมหลายกระแส แต่ก็ยังมีลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมแทนนะครับ จากการค่อยๆเปลี่ยนผ่านฤดูกาลในช่วงนี้ ฝนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องรอจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะเริ่มมีลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุม ลมหนาวจะเริ่มพัดได้แน่ทิศเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนที่จะมีอากาศเย็นลง ในช่วงก่อนหน้าอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาก่อนนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนืออีสานทางตอนบน ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ซึ่งจากการจำลองนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดจากข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ จากแบบจำลองยังคงมีการกระจายตัวของฝน ฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและภาคใต้ จากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมและแนวร่องมรสุม เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณดังกล่าว ทิศทางลมมีความแปรปรวนนะครับ ระวังฝนตกหนักและฝนสะสม ส่วนการออกนอกบ้านในช่วงนี้ต้องพกร่มนะครับ รวมถึงเสื้อกันฝน ส่วนการเดินทางระวังน้ำท่วมขังในบางจุดบางพื้นที่ ส่วนภาคเหนืออีสานทางตอนบนยังคงมีฝนบางจุดนะครับในช่วงแรก โดยเฉพาะ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคมฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนยังไม่ขาดเม็ด ส่วนปลายนะครับในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ภาคเหนืออีสานทางตอนบนคาดว่าจะมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุม จะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรก หลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม โดยเฉพาะตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลระวังฝนฟ้าคะนอง และนะครับเริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับที่ทางลมมีความแปรปรวน เป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเป็นระลอกนะครับ แต่กำลังยังไม่แรง อากาศเย็นลงพอได้สัมผัสได้ในบางพื้นที่ของภาคเหนืออีสานทางตอนบน บ่งชี้ของการเริ่มเปลี่ยนฤดูกาลเข้าสู่ฤดูหนาวสำหรับภาคใต้ยังคงมีการกระจายตัวของฝนและมีฝนตกหนักสลับกับเบานะครับในบางวันทิศทางลมก็แปรปรวนเช่นกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศแปรปรวนลมเปลี่ยนทิศลมมีความแปรปรวนวันเดียวมีทั้งฝนทั้งอากาศร้อนทั้งอากาศดีในตอนเช้าได้นะครับร้อนในตอนกลางวันต้องติดตามการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่โมเดลหลัง ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับโมเดลลมกระโชกนะครับจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาในช่วงบ่าย ยี่สิบ ตุลาคมจะเริ่มจากอีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับทางตอนบน ตอนกลางไล่ลงมาจนถึงตอนล่างนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับค่อยๆขยับมาเรื่อยๆ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจะเริ่มมีการกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคนะครับมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาจากลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับในช่วงแรกบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังลงมาไม่ลึกมากนักเส้นไม่ค่อยถี่นะครับไม่ค่อยต่อเนื่องดังนั้นในด้านของลมกระโชกแรงที่พัดมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาก็ยังคงไม่ต่อเนื่องยังคงไม่แรงนักนะครับดังนั้นก็จะได้สัมผัสบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนๆก่อนนะคะส่วนภาคอื่นๆก็พอได้สัมผัสแผ่วๆเข้ามาบ้างในตอนเช้านะครับก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับดังนั้นต้องติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดแต่ต้องระวังคือในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาจะทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับโดยเฉพาะต้นข้าวในช่วงนี้ที่มีฝนตกฟ้าคะนองหรือพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับพายุฝนฟ้าคะนองเป็นความแปรปรวนของสภาพอากาศนอกจากจะมีฝนแล้วก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับรวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาฟ้าแรงอยู่พอสมควรนะครับในช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับเฝ้าระวังเป็นผลดีคือจะได้รับในด้านของน้ำนะครับในด้านของน้ำในการกักเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งในช่วงที่ขาดฝนแต่เป็นผลเสียนะครับคือต้นข้าวล้มระเนระนาดเลยนะครับและต้นข้าวแช่น้ำเน่าเสียหายในช่วงนี้แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับสิบสามตุลาคมจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงดาว สองจุดหก ชัยปราการ หนึ่งจุดหก เชียงใหม่ หนึ่งจุดสี่ แม่ฮ่องสอน หนึ่งจุดสอง ขุนยวม สาม แม่เสลียง สาม บ้านฮงมะค่า ศูนย์จุดแปด อมก๋อย สาม ท่าสองยาง สองจุดหก แม่สอด สองจุดสาม พบพระ หนึ่งจุดสอง เวียงจันทร์ สองจุดสอง อุบลราชธานี สี่จุดแปด สุรินทร์ หนึ่งจุดเจ็ด สระแก้ว สี่ นครราชสีมา สอง หัวหิน สองจุดห้า ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งจุดสี่ บางสะพานน้อย สอง สุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดหก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านไร่ สามจุดแปด หันคา สามจุดห้า ห้วยกระเจา สี่จุดสอง ราชบุรี สองจุด แปด บ้านมาบอมฤต แปดจุดหนึ่ง ขนอม สี่จุดเจ็ด สอยดาว สี่จุดสาม คลองหาด สี่จุดห้า ตาพระยา สองจุดห้า โนนดินแดง สามจุดหนึ่ง นางรอง หก นครราชสีมา สองจุดเจ็ด บุรีรัมย์ หกจุดแปด บัวใหญ่ หนึ่งจุดแปด พยัคฆภูมิพิสัย ห้าจุดสี่ สุรินทร์ เก้า คูขัน หนึ่งจุดสี่ ศรีสะเกษ สองจุดสาม อุบลราชธานี สองจุดห้า ยโสธร สี่จุดสาม อำนาจเจริญ เจ็ด ศิลาลาด สองจุดแปด ร้อยเอ็ด สาม พยัคฆภูมิพิสัย สี่จุดหก เที่ยงคืน สิบสี่ ตุลาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่นครสวรรค์ สี่ อุทัยธานี สามจุดเจ็ด ลานสัก สองจุดสาม หนองบัว สี่ หนองไผ่ สองจุดหนึ่ง วิเชียรบุรี สาม สะโบด ห้าจุดสี่ หันคา ห้า วงเวียนสาแก้ว ห้าจุดห้า พระนครศรีอยุธยา สี่จุดห้า กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดห้า บำเหน็จนรงค์ สามจุดสาม บัวใหญ่ สาม บ้านไผ่ สี่จุดห้า ขอนแก่น สองจุดเจ็ด ชุมแพ สองจุดสาม กาฬสินธุ์ สองจุดเจ็ด ร้อยเอ็ด สามจุดสาม พยัคฆภูมิพิสัย หนึ่งจุดสี่ เดชอุดม เจ็ดจุดสี่ อุบลราชธานี สาม กันทรลักษ์ สาม คูขัน สองจุดสอง เบญจลักษ์ สามจุดหนึ่ง ไพรบึง สองจุดสอง สำโรง สองจุดแปด บ้านอีหมู สี่จุดห้า ปัตตานี หนึ่งจุดแปด ยะลา สองจุดห้า นราธิวาส เก้า สี่นาฬิกาสิบสี่ ตุลาคม ฝนเน้นปราจีนบุรี สองจุดห้า ฉะเชิงเทรา สามจุดเจ็ด คลองตะเกลา สี่จุดแปด แปดนาฬิกาสิบสี่ ตุลาคม สนม สาม ห้วยทับทัน ห้าจุดหนึ่ง ศรีขอรภูมิ ห้า ปรางกู่ ห้าจุดสาม สังขะ หนึ่งจุดแปด ภูสิงห์ หนึ่งจุดแปด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละหกสิบตกหนักบางพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่าสองเมตรชุมพรลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบตกหนักบางพื้นที่จังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ